ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Carnatomy ในช่วง Need to Know นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องกฎหมายคาร์ซีทครับ โดนจับปรับแน่นอนนะครับสำหรับบ้านไหนที่มีเด็กอายุต่ำกว่า 6 ปี แล้วเด็กคนนั้นโดยสารรถยนต์บ่อยๆ โดยไม่มีคาร์ซีทต้องตั้งใจฟังครับสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ เผยว่าตั้งแต่วันที่ 17 สิงหาคมปี 2566 เป็นต้นไป มีผลบังคับใช้กฎหมายคาร์ซีทโดยกำหนดให้เด็กเล็กอายุไม่เกิน 6 ปี ต้องนั่งที่นั่งนิรภัยสำหรับเด็ก หากไม่ปฏิบัติตามจะมีโทษปรับไม่เกิน 2,000 บาท ส่วนรถรับจ้างและรถสาธารณะได้รับการยกเว้น ไม่ต้องนั่งในที่นั่งนิรภัยสำหรับเด็กครับ ส่วนข้อยกเว้นหากไม่มีคาร์ซีทแต่มีเด็กอายุต่ำกว่า 6 ปีนั่งในรถ ต้องปฏิบัติ 3 ข้อ จึงจะถือว่าถูกต้องตามกฎหมาย และได้รับการยกเว้น คือ 1. ขับรถด้วยความเร็วช้า โดยคำนึงถึงความปลอดภัย และต้องขับชิดซ้าย 2. ให้เด็กนั่งในที่นั่งโดยสารตอนหลัง หากเป็นรถกระบะ หรือกึ่งกระบะ ให้นั่งโดยสารตอนหน้าได้ แต่ห้ามนั่งท้ายกระบะ 3. จัดให้มีผู้ดูแลเด็กในขณะโดยสาร หรือให้เด็กรัดเฉพาะเข็มขัดรัดหน้าตักอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ทั้งนี้คาร์ซีทแบบปลอดภัยและถูกต้องสำหรับเด็กมี 2 แบบ ดังนี้ครับ 1. ที่นั่งนิรภัยชนิดหันไปทางด้านหลังรถ และที่นั่งนิรภัยชนิดหันไปทางด้านหน้ารถ 2. ที่นั่งพิเศษแบบที่นั่งเสริมไม่มีพนักพิง หรือที่เราเรียกกันว่า booster seat โดยทั้งสองแบบนะครับ จะต้องมีระบบยึดเหนี่ยวตามมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็เพื่อปกป้องแล้วก็ป้องกันการสูญเสียที่จะเกิดขึ้นกับบุตรหลานของเรานะครับ เพราะฉะนั้นต้องให้ความร่วมมือนะครับ แล้วกลับมา Need to Know กันได้ใหม่ครับ ในรายการ Carnatomy ทาง Facebook แล้วก็ YouTube ช่อง Auto Info วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ